ของเราเมื่อ งวดที่แล้วนะครับ ก็ สร้างชื่อเสียงไป ทั่วโลกเลยนะครับ ก็คือ นะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ที่ผ่านมาอาจารย์ฟันศูนย์เม็ดเดียวเน้นๆศูนย์ห้า สามตัวศูนย์หกห้าเลขที่ออกก็คือหกศูนย์ห้าหนึ่งหกเราเด้งบนเด้งล่างเพราะว่ามีธูปปู่ด้วยใช่ไหมนี่มีธูปปู่ด้วย อ่ามีธูปปู่ด้วยนะครับมีธูปปู่ด้วยก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกนะมีธูปปู่ด้วยก็คือหกหนึ่งหนึ่งใครใครถูกกับอาจารย์บ้าง และวันนี้ก็ นอยนะครับนอยของเรานะเนี่ยอันนี้เม็ดเดียวเลยนะครับฝากแชร์ก่อนนะครับนอยของเราวันนี้ก็นี่ไงวันนี้แถมสองห้าไป วี พี ออกห้าสี่ด้วยนะครับวันนี้ก็ปังเม็ดเดียวเหมือนกันนะครับเนาะ สิบหกเมษาก็เคยปังแบบนี้ไปแล้วสิบหกเมษาก็ปังสามตัวมาแล้วตอนนั้นคือเก้าศูนย์หกนะเออนะครับ เนี่ยแต่งวดนี้คือเน้นๆเลยแล้วทีเนี้ย อาจารย์จะพูดเรื่องวันที่สิบหกกรกฎาคมคืออาจารย์ต้องขอบอกลูกศิษย์ เอฟ ซี ก่อนว่า วันที่ยี่สิบกรกฎาคมที่จะถึงนี้ อาจารย์จะอายุครบสามสิบปี ถูกค่ะหกศูนย์ห้าตรงๆใครถูกหกศูนย์ห้าอาจารย์มากจะครบสามสิบปีดังคำทำนายแล้วก็ยี่สิบกรกฎาคมคือวันเกิดอาจารย์นะครับค่อยมาอวยพรให้อาจารย์นะนะครับอาจารย์ขอของขวัญวันเกิดกับปู่ได้ทุกปีจำได้ไหมว่าปีก่อนช่วงวันเกิดเราเกิดอะไรขึ้นปีก่อนช่วงวันเกิดเราถูกฮานอยติดเลยในเดือนนั้นก็คือพวกเก้าเก้าสามพวกหนึ่งหนึ่งเก้าจำได้ไหมนั่นแหละครบปีแล้วนะเออคลิปเก้าเก้าสามคือดังมากนั่นแหละอาจารย์ก็เลยจะขออีกนะครับให้ปู่มอบให้นะ อ่ะขอพูดว่าเรื่องหวยนะบัดนี้ สิบหกกรกฎาเนี่ยซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งนะครับซื้อหยังก็ได้ให้มีหนึ่งนะซื้อเลขหยังก็ได้ให้มีหนึ่ง ชอบสุดเลย อาจารย์ที่บ้านออกตัวเดิม โอ้อร่อยนะพี่น้ำมันนะผมกินจนเนี่ยยังไม่หายเลยกิน <laughs> อ่ะ อาจารย์คิดว่า หวยมันจะออกตัวเดิม นะ งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้หกหนึ่งกับศูนย์ห้ากับหกศูนย์ห้า กลับจากสวิตเซอร์แลนด์จะไปหาไว้เจอกันครับ งวดนี้อาจารย์คิดว่าเลขมันจะมีหนึ่งซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งชอบที่สุดคือหนึ่งหก หกหนึ่ง ลูกค้าต่างประเทศเยอะมากครับลูกศิษย์ต่างประเทศนะครับคอมเมนต์เต็มเลย ถ้าต่างประเทศเนี่ยอาจารย์ไม่ได้ส่งข้ามต่างประเทศแต่ แก้อย่างนี้ใครที่อยู่ต่างประเทศสั่งของวัตถุมงคลของอาจารย์ให้ส่งไปที่บ้านแล้วให้ที่บ้านส่งให้ต่อนะครับเพราะว่าอาจารย์ส่งแค่ในประเทศนะนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับอืม ของคอคู่กับพระได้ครับเขี้ยวพญานาคของคอคู่กับพระได้เขี้ยวพญานาคเขี้ยวปู่องค์ดำอ่ะปังเหมือนกันนะครับหนึ่งหกหกหนึ่งอาจารย์ชอบ นะครับเรากลับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้นะครับ อำเภอนามนแม่นครับ หนึ่งเก้างามบ่งามครับอาจารย์ตัวจริงหล่อเป็นกันเองมากนะขอบคุณนะครับนะ เม็ดเดียวหกหนึ่งหนึ่งหกเรากลับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้นะครับ นะ ผอมลงหน้าหล่อจ้านะครับน้ำหนักลงโลสองโลนี่แหละนะครับ อ่ะ หนึ่งหกหกหนึ่งกับหัวหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งไว้ อ่ะพิมพ์เลยสิบหกสิบเก้าครับ ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ตัวเน้นเลย หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้า เราตัดเล่นเลยหกหนึ่ง หกห้า หนึ่งห้า อีกตัวหนึ่งก็หกหกหนึ่ง เราก็ตัดหกหกออกมานะครับ อืม บนหรือล่างเวลาซื้อหวยต้องซื้อบนล่างครับอาจารย์บอกไม่ได้นะครับซื้อหวยต้องกลับต้องบนล่างเราต้องรู้จัก ดักทางมันเอาเองนะครับเออไม่งั้นเดี๋ยวเราจะนอนไม่หลับนะ นะครับซื้อหวยไม่ต้องไปขี้เหนียว เราดักไว้เพื่อที่จะได้ถูกกันนะครับแต่ถ้าไปคาไปเสียดายตังค์อุ๊กูไม่กลับดีกว่ากูซื้อแต่บนไม่เอาล่างเนี่ยมันออกล่างนะมันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับต้องระวังนะฉะนั้นดวงเราน้อยเราดักเลยนะ ตัวแถมตัวแถมนี่ติดให้ปกติจะให้ไปสองคู่ตัวแถมชอบหกหนึ่งสองนะครับไปตัดเอา อีกตัวหนึ่งก็หกหนึ่งสองไปตัดเอานี่คือตัวแถมนะครับโอเคตัวเน้นก็หกหนึ่งห้ากับหกหกหนึ่ง เม็ดเดียวหกหนึ่งหนึ่งเก้ากันไว้แล้วก็ตัดหกหนึ่งหกห้าหนึ่งห้าแล้วก็หกหกแค่นั้นตัวแถมคือหกหนึ่งสองชุดนี้ไปตัดเอาหกหนึ่งกับหนึ่งสองนี่ไปตัดเอา กับหกสองนี่ไปตัดเอาชุดนี้นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวธูปปู่ธูปปู่เนี่ยจะบอกเอ่อวัน วันที่สิบสี่แล้วกันสามทุ่มไลฟ์สดมาดูนะครับพร้อมกันตอนนี้ยังไม่บอกแล้วกันเออ แต่ธูปปู่ก็จะเป็นเลขเดิมอีกแหละพูดแค่นั้นอืม ใครเข้าห้องวีเดี๋ยวจะลงให้ก่อนเลยวันนั้นนะครับจะได้ไปซื้อจะได้ไม่อั้นนะเออ ใครอยู่ห้องวีก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับคือจะลงไว้เลขจะลงไว้มีหวยหลายเห็นบอกคนหักมาเต็มเลยนี่ครับวัตถุมงคลนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้แคปชุดนี้แล้วกันอยุ่ใส่ละเลขคอย อืมอยู่ในห้องแอดมินมีหมดเนาะมันก็เด้อแป๊บหนึ่งครับ ให้บูชาแต่วัตถุมงคล เอ้า แคปเลยนะครับชุดนี้ อันนี้ไม่มีหกหนึ่งสองนะลืมเขียนลง เอาแคปเลย เนี่ย นะครับไปกลับหัวเอง งวดก่อนก็เน้นๆอย่างนี้แหละ งวดก่อนศูนย์ห้าเลยหกศูนย์ห้านะครับอืม เดี๋ยวก็รอทูปปู่อีกแล้วกันแต่ ใบ้ๆไว้แล้วนะครับ น่าจะออกตัวเดิมนะครับ กลับหัวแท้นะครับไปกลับเอาเองอาจารย์ไม่ได้เขียนกลับให้นะเออ นะ แต่ว่าก็บอกไปแล้วว่ากลับหัว กันไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ไม่รู้ว่ามันแต่ว่าซื้ออะไรก็ได้ให้มีหนึ่งนะงวดนี้เลขติดหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีลาวก็ฝากดูคลิปเรียวคลิปที่อาจารย์อัดลงด้วยนะครับฝากคอมเมนต์กดใจแล้วก็ดูให้จบกดไลค์กดแชร์นะนะครับเพื่อที่จะ ได้แบ่งปันบุญกันนะคืนนี้ก็จะกล่าวลาทุกคนตรงนี้นะครับเจอกันวันที่สิบสี่ตอนสามทุ่มนะครับอย่าลืมนะเรามีนัดนะ สิบสี่ตอนสามทุ่มเอ้ยไม่ใช่สิบสี่ สิบห้าตอนสามทุ่มครับนอนหลับฝันดีขอให้พี่ๆทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะมะสะอุอิมาจิเมตันจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง บารมีองค์ปู่ใหญ่ปู่น้อยอาจารย์แม่น บารมีองค์ปู่องค์ดำองค์ย่า มณีจันทามนตาวิชุลามณีนะลึมาสเทวีปู่เวสสุวรรณ องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชปู่อนันตะพระนางอุสา องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาองค์ปู่สัตตนาคราชองค์ปู่ผู้ชงย่าทองคำ นะแล้วก็องค์พญานาคทุกตระกูลทุกพระองค์องค์ปู่คันตศรีเทวานาคราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ทั้งอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วก็ทุกๆที่ขอคุ้มครองให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงหมดหนี้หมดสินเจอแต่คนดีๆร่ำรวยเงินทอง คืนนี้อาจารย์ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีไว้เจอกันใหม่สิบห้าเวลาสามทุ่มครับอย่าลืมเวลาดูโพสต์อะไรกดไลค์คอมเมนต์ให้อาจารย์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนาะอยากให้ทุกคนติดตามกันไว้นะครับขอบคุณทุกคนครับคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์